สวัสดีครับทุกคนพบกับผม BigGamer นะฮะตอนนี้เราอยู่กันในเกม Toilet Tower Defense นะฮะ เราจะไปลุยเก็บเหรียญกันอีกแล้วนะครับผมไป
ด่านใหม่ต้องด่านใหม่ว่าป๋า
ดันใหม่ดันใหม่อยู่ไหนอ่ะ
ป๋า
ไปดูดันใหม่กันดีกว่า
ป๋า
ครับผม
พี่ป๋าคือจะเล่นกับพี่ไอใช่ไหม
อ่าฮะ
พี่ยังไม่เข้าของพี่ไอแต่พี่ไอเอิบแล้วป๋า
อันนี้เหรอ Toilet HQ เนี่ยเหรอ
ใช่ป๋าใช่
มาลองดันใหม่กันครับผม
ป๋า
ครับ
คือตินเพิ่งเอาตัวใหม่มาใช่ไหม แล้วพี่ไอใช่ไหม ป๋า
ครับผม
คือจะเล่นกับพี่
ตินเหยียบมาหน่อยตินเหยียบมาตรงปีหน่อย เหยียบไปทางซ้ายหน่อยทางติดตัวปีเลยติด นั่นหันมานี้หันไปนู้นหันไปที่ปีหันอ่ะ
ฮะ
หันไปทางปีนั่นแหละ อีกทีหันอีกทีนึง หันอีกทีนึง
ป๋าเดี๋ยวของแม่มาแล้ว
โอเค
ป๋า
ครับผม
คือตินเอาตัวใหม่ล่าสุดสองตัว
จ้า
และพี่ไอไม่เอาตัว ล่าสุดสองตัวมา พี่ไอคือแบบยืนนิ่งไปเลยแบบค้างไปเลยมันค้างอ่ะ
ค้างเลยเหรอ
แค่มันค้างอ่ะคือไม่เดินอ่ะไม่เดินเลยป๋าไม่เดินเลย
โหคูลดาว 5 วิ คูลดาว5วิเหรอแพงไปไหมเนี่ยตัว300
อะไร
คูลดาว5วิ ไอ้ jetpack นั่นน่ะ เดี๋ยวค่อยไปลองไปเล่นกันดีกว่าติน เย่ครับผม ดันใหม่ฮะดันใหม่ ไปลุยกันดีกว่าครับผม ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Like กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปให้ดูกัน
ป๋า
ครับผม
พอเอาไปเซ็นคอกแมนมันไม่มี
ไม่มีอ่ะ
นี่
แล้วมาจากไหนอ่ะ
ตาของคุณ รัฐบุญคนหนึ่งด้วย
เอาเลือกเลยเลือกเลย
ด่านนี้ เลือกหมดเลย
เลือกเลย เลือกยัง อันไหน อุ้ย เอางี้เลยเหรอ ไหวเหรอ
พี่ป๋าลองวางตัวพี่ป๋าลองวางตัว
วางตัวนี้แหละ มีตังค์แค่เลเซอร์ ช่วยวางด้วย
ป๋า
ครับ
จีนบอกว่าห้ามวางตรงที่เราไม่ต้องวาง
ไม่เข้าใจ
มันจะไม่ต้องวางตรงนี้
วางไงอ่ะวางไม่ได้อ่ะ โอเค
ป้าป๋าเราต้องวางตรงนี้ใช่ ตรงนี้ ป้าป๋า
ครับ
ว่ามองหน้าหาเรื่องอะไรนี่
ใครทำใครมองหน้าอ๋อตีนมองหน้าหาเรื่องเหรอ ตีนถอยหน่อย
ไม่สวย
โอเคอ่ะต่อ ช่วยวางเลเซอร์หน่อย
ถึงไม่เอาเลเซอร์มา
เอาตีนเอาตัวอะไรมา
ไอ้300ตัวใหม่
อ๋อตัว jetpack เหรอ น้องจะไหวไหมเนี่ยคนเดียว สู้ๆนะฮะ สู้ๆนะ สู้ๆนะฮะโอ้ตัวใหม่ออกมาแล้วติ้นกด skip เหรอ
ไม่
ไม่โผล่มาได้ไงอะ วางตัวกันครับ3ตัวฮะ แล้วก็ พี่เขียวอีกตัวหนึ่งฮะ
เมื่อป่าไม่อัพ
พี่เขียวตัวนี้
ตัวหนึ่งเลย เมื่อป่าไม่อัพอ่ะ
อัพเลยครับยังไม่อัพ
เมื่อป่า
เอาแค่นี้ก่อน โอเคฮะเดี๋ยวอัพ
ป๋า
ตัวเงินตัวทองก่อนครับ เฮ้ยทำไมอัพไม่ได้อ่ะ อ๋อเป็นของติน
เมื่อป่าลงหน่อย
ลบหน่อยลบหน่อยโอเค
เมื่อป่า
เฮ้ยหลุดไปแล้ว
หลุดเหรอ
หลุดไปแล้ว
หลุดแล้วป๋า
โอเค
ป๋า
คงต้องอัพคงต้องอัพแล้วแหละ
ป๋าวางตัว ป๋า
ครับ โอ้นี่ไง jetpack ของติน
ป๋าดูดิให้เพื่อนเซ็ตแท็กมา
ใช่ แค่นั้นเลยแค่นั้นเลย
เยี่ยมว่ะ
เฮ้ยเลือดเยอะกันนะทำไงดีอ่ะ
ไม่เป็นไร
พี่โล่แล้วกัน
ป๋า
พี่โล่ช่วยด้วย
นั่นโลกหนึ่ง กว้าง ป๋า
พี่โล่
พี่โลไม่ช่วยอะไรหรอก
พี่โล่ช่วยด้วย
โลไม่ช่วยโลบอกว่าไม่ช่วย
ตังค์ไม่พอพี่โล่ โอเคยังรอดอยู่ครับ600ฮะ เลือดเยอะมากอ่ะ
ป๋า
ผมต้องพี่โล่แล้วล่ะ
นี่ สบายตัวนี้สองตัว
โหดมากของตีนวาง2ตัวเลยเหรอ
วางกี่ตัวช่าง
โอ้จะทันไหมเนี่ย600ฮะ250ครับ โอเค พอหายใจหายคอได้บ้างครับ
ไม่เลยค่ะ
โอ้ เยอะมากเลยอะ
สบายดีอัพ
มา เฮ้ยขนาดไม่ได้กด auto skip มันมาไวขึ้นมาเนี่ย
ป๋า
ครับ
ใกล้ได้หรือป๋าจึงใกล้วางคอกมันได้แล้วเหลือ 1,000 ไม่เหลือ
สู้ๆลูกสู้ๆ
1,050 ได้เค้กสองเป็น1,050แล้ว
อ่ะสู้ๆยิงเข้าไปยิงเข้าไป
50 50 50 50เฮ้ย6
1,400ครับ 1,400 แล้ว
5,000นะ
อีกนิดเดียวฮะ
1,000 100
อีกนิดเดียว
500อีก500 500
โหเลือดเยอะมาก
เมื่อไหร่จะ500ไม่
อันนี้ตี 4,000 ละ
คอกแมนมา ป้านี่ก็หยุดเวลาเลย
อันนี้ หยุดได้เลยเหรอ โอเค
มาได้หยุดเวลา
เอ้ยหยุดเวลา แสดงว่าเลือดเยอะมากเลยนะพวกเนี้ย
ใช่ว่าคุณเรา
เฮ้ยเจ๋งดีอ่ะ
อร่อย
200นะมา500ครับ500อีก500 500โอเค โอ้เลือดเยอะมากตินเอาตัวไฟมาป่ะ
ไม่
วายสวยไหมเนี่ย
ป๋า
ครับ
นาฬิกาพ่อป๋าที่นั่น
คือเลือดเยอะกันมากเลยฮะ เยอะไปปะครับ ต้องมีตัวไฟมาตัวมาคอยเผา600ฮะ
ป้าป๋า
มา ครับ
วางตรงนี้ไม่ค่อยได้ป้าป๋า
ตัวไหนฮะ
วางตรงนี้ไม่ค่อยได้ป้าป๋า
สคริปต์
วางตรงนี้ก็แล้วกัน
โอ้นี่1,500ครับมา 1,500
วางตรงนี้ก็แล้วกัน
บักการด่านสุดท้ายฮะ
ป้าป๋า
ครับผม
ดูนี่นะ
โอเค เฮ้ยตัวนี้หมุน โอเคโอเคพอได้อยู่ตอนนี้ อัปเกรดไปครับอ้าว800นะ800อีกทีหนึ่ง ตัวนี้เหลือ1,500ใช่ป่ะ นี่เท่าไหร่3,500โอเคเดี๋ยวอัปเกรด1,500ตัวนี้นะ มา เลือดเยอะอยู่นะ เฮ้ยออกมาอีกแล้ว
ป๋าไม่เป็นไรของแมน
ออกมาเยอะจังอ่ะ
ป๋า500 500บวก500
1,500ครับ มา
1,050
ตัวนี้โอเคแล้วตัวนี้ใช้ได้3,500เหรอ
ป้าป๋า
ครับ
วางบล็อกแมน3ตัวเลย
โอเคตัวนี้ 1,100
ป๋าดูดิ ป๋าดูสิ
มา
ป๋าดูสิ
ไหน เฮ้ยเพียบเลย ตีนโจตันจากไหนมาเยอะแยะเนี่ย
ตัวฟันเนี่ย
ยังโหด
ป๋าตัวฟันเนี่ยมันดีอะ
อ๋อตินตัวฟาร์มเงินตินเยอะแล้วอ่ะ
นะ คืออัพ ป้าไม่ได้เยอะแล้ว
เยอะกว่าป๋าอีกอ่ะ
ป๋าที่อัพเกรดตัวมาแค่ตัวเดียวั
ต วนี้1,500
มีแค่
หรือยังเรียบร้อยฮะ
อัพเกรดตัวมาแค่ตัวเดียว เดี๋ยวอัพสองตัวนี้
มา เอาตัวธรรมดาพอครับ มาดูสิ ไหวไหม
ป๋า
โหยิงยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่เลย เลือดเยอะมากอ่ะ เลือดเยอะเกิน
เมื่อไหร่จะต ได้เมื่อไหร่ได้เหรียญ
โคตรเยอะเลยอ่ะ
ลูกป่ายังไม่ขยับอะไรเลย
ใช่เลือดมันด้วย <laughs> เลือดโคตรเยอะ
ลูกป่
มา
าพวกแมนก็เท่นะ
คอกแมนเท่อยู่
เท่นะ
คอกแมนอ่ะได้โจมตีเยอะดี
พ่อป๋า
ครับ
คอกแมนก็
600ครับ
พ่อป๋า
ครับผม
คอกแมนก็แบบโมเดลก็ดี
สีทองอลามเลยเท่เท่
พ่อป๋ามีแบบ เงาคนด้วยว่ะเฮ้ย แบบ
1,500มา
เด็กอะมันดูเหมือนเด็ก
เลือดเหมือนไม่ค่อยลดนะถ้าพี่โล่เนี่ย
พ่อป๋า
ครับ โอเค
1,000แล้วหวะพ่อป๋า
ครับ
เกือบเกิน ไอตัวแจ็คแพ็คไอ้นี่แหละเกือบเกินแล้วหวะ
เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่พ่อป๋าไอตัวนี้ดี พ่อไอตัวคอกแมนก็ดีอยู่ก็ดีกว่าพ่อป๋า
ครับ
คอกแมนดีกว่าไอพวกไอ้นี่ไอโตโต้แมนดีกว่า
โอเค 3,500ครับค่อยช่วยกันตีฮะ
โตโต้
แล้วก็เลเซอร์วางก่อนครับช่วงนี้ ไม่พอรับทานครับ
พ่อป๋า
ครับ
ว่าตัวโล่ไม่ค่อยได้ใช้งาน
ตังค์ไม่พอเมื่อกี้
ว่าตัวโล่ไม่ใช้งาน
มา ตังค์ไม่พอจริงตังค์แห้งเหือดมาก โอ้โห ออกมาเยอะอะ เยอะด้วยไวด้วยเร็วด้วย มาอัพเงินไง 2,000 ฮะ 2,000 ฮะ
มาป่าตัวใหม่ ตัวกีบดี้ทอยตัวใหม่กำลังมา
เอ้ยอยู่เวลา
เลยพ่อป๋าตัวพ่อป๋าก็ใช้งานได้ อยู่ดีกว่า ได้ ลอย
อัพพิโลเพิ่มครับ
ป๋าหยุดเวลา หยุดเวลา
หยุดได้กี่ตัว ตัวละอันเหรอ
อยากรู้ไหมไม่ตัวละอันตัวชิ้นวะ
ตัวละชิ้น
ใช่
ชิ้นละตัวว่างั้น
พ่อป๋าคือตอนแรกคิดว่ามันจะแบบ
มาเดี๋ยวรออัพตัวนี้
เรื่องไหนแบบพ่อป๋าถ้าว่ามีตัวคอกมัน พ่อป๋าก็นี่
โอ้ถ้าไม่มีเลเซอร์นี่ตายแล้วเนี่ย
ถ้าไม่มีคอกแมนเนี่ยตายมากกว่าพ่อป๋า
มา
พ่อป๋าคอกแมนมันกันโลได้ด้วย
ครับ ของแมนกันโล่ได้ด้วย
ให้พ่อป๋าไอ้นาฬิกา
1,500 ครับมา
ให้คอก พ่อป๋ามันป้องกันตัวเองได้ด้วย
ช่วยกันยิงก่อน โอ้ออกมาเยอะมากเลือดเยอะมากเลยอะ โอ้ จะไหวกันไหมเนี่ย มาพี่โล
หาตรงนี้
ไว้ก่อนนะน่าจะไหวอยู่นะ มาอัพ โหดเกินไปเปล่าพวกเธอ โอ้พี่โลยังแทบไม่ไหวนะครับดูดิ
หมาพี่โลกกระจอกไปเลย
พี่โลกระจอกไปเลยอะ
คือแบบพี่โลกกระจอกอะ
เลือดเยอะมากอะ
ป๋า
ครับ
ป๋าคูเรา200วิ
กูดาว200วิครับผม
คือกินดูดเวลา2รอบแล้วทำไมเพิ่งเวฟ29เองวะ
นั่นน่ะสิ เฮ้ยหลุดไปเนี่ยอย่าหลุดนะ
ไม่รู้
โอเคเรามีตัว
ป๋าไม่รู้หรอกป้าป๋ามีดวงหนีด้วย
คล็อกเหมือนกันฮะ
ป้าป๋า
ครับ
หยุดเวลา
อยู่ยังไงอะ
กดสิ
กด C โอ้ยยังคูลดาวอยู่เลย
เอ้า
จริง
นั่นก็ถือป้าป๋า
ครับ
โลกกระจอกอ่ะกระจอก กระจอก
ก็ยังช่วยได้อยู่อ่ะเอ้า โหตินมีตัวกัตลี่อ่ะ เรียบร้อยฮะ
แล้วก็ลบ
ลบทำไมวางไว้สิ เปลืองตังค์
ไม่เปลี่ยนเลยป๋า
โอเคโอเค
ป๋า
6,000ครับ
ป๋าทุกคนวางไททันทีแม่ไม่ป๋าลบ ป๋าลบตัวนี้ให้หน่อยดิ
ตัวไหนครับ เลเซอร์เหรอ
ใช่ ระวังตรงอื่น
โอเค
โอเควางไททันทีแม่ที่พ่อป๋าบอกพ่อป๋าลบหน่อย ลบ
หลบแล้วหลบแล้ว เอ้ยหลุดมาเพียบเลย
ไม่เป็นไร
เอาตัว slow ไปก่อน ตัว slow ทำไมวางไม่ได้อ่ะเต็มเหรอเฮ้ยไม่น่าเต็มนะ limit 15 10นี่ตัวไม่ใช่เหรอ เฮ้ยไม่ทันแล้วเข้าไปแล้ว จบเกมครับผมแหวะ แตกเฉยเลยเหลือ12 นาทีเอง โอ้ my god มันเยอะมากครับ ไม่ได้เตรียมรับมือเยอะขนาดนี้ ต้องขอโทษทีทุกคน อ่ะ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับหัวร้อนแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม